สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ฉันอยู่ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับฉันอยู่ที่บริเวณชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยจะเป็นชั้นที่เชื่อมต่อกับ ดุสิตอรุณนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอก คือเราพูดมาหลายทีแล้วว่าเราจะมาช่วงแบบค่ำๆนะช่วงกลางคืนก็เลยบอกว่าพาทุกคนมาดูบรรยากาศช่วงกลางคืนนะฮะ เดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกัน ว้าว เพราะว่าทุกทีอะที่มาก็จะมาแบบช่วง กลางวันตลอดนะ ไม่เคยมาช่วงกลางคืนอุ้ยสวยมาก อุ้ยทุกคน อุ้ยฝนตก อุ้ยทุกคนอุ้ยทุกคนฝนตก โอ้โหสวยมากอุ้ยกลางคืนสวยมากเลยอะ ดูกรุงเทพมหานครอะ ช่วงกลางคืนอะ กลางวันก็ว่าสวยแล้วนะกลางคืนสวยมากดู โอ้ มันเห็นตึกแบบ รวมๆเนาะ โอ้แต่ว่าฝนมา DUSIT ARUN 3 ครั้งฝนตก3 ครั้ง ขอบคุณที่ใช้บริการ ฝนตกทุกครั้ง มาทีไรฝนตกตลอดเลยเนี่ยสวยมากด้านหน้าคือสวนลุมพินีนะครับแล้วก็ทางด้านนั้นก็จะเป็นถนน Silom เนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีแบบรถไฟฟ้าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเนาะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนดีกว่าทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนที่ฝนจะตกหนักกว่าเดิมมีคนเริ่มกลับแล้วเพราะว่าฝนมันตกไง โอ้เนี่ย ดูด้านบน แต่ว่ามันอาจจะมืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าแสงไฟ เขาจะจัดเป็นสวนแบบเล็กๆอะไรเงี้ยคือแบบว่าไม่ได้ จัดแบบ แสงไฟจัดนะ ให้มันดู ครึ้มๆมันก็จะสวย เนี่ยตรงนี้ตึกสวยมากเลยอันนั้นน่าจะเป็นวันแบงคอกปะ ใช่เลยนั่น ตึกทางนู้นน่ะ โอ้โห ดูบรรยากาศอ่ะคือของจริงสวยมากทุกคนถ้าใครมากรุงเทพมหานครอย่าลืมอย่าพลาดมานะสวนดุสิตอรุณนะฮะ สวนดุสิตอรุณอยู่ที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คสวนมันสวยมากกลางคืนอ่ะ แนะนำให้มากลางคืนนี่รถไฟฟ้าแนะนำให้มากลางคืนด้วยนะกลางวันก็มามันก็จะได้อีก feel หนึ่งกลางคืนอีก feel หนึ่ง นี่เนี่ยตรงนี้เขาจะมาแบบถ่ายรูปกันเขาจะมาถ่ายวิดีโอกันเยอะ มันจะเป็นแบบจุดมานั่งพักผ่อน เดี๋ยวพาไปเดินดูด้านบน นี่เขาก็จะบอกว่ามี สวนมีอะไรเงี้ยนะ โอ้ยแล้วฝนก็ปล่อยลงมาแบบแรงแล้วเนี่ย นี่โอ้ สวยโอ้ย สวยงาม เดินเล่นช่วงนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะมันกลางคืนแล้วไง ตอนนี้คือถ้าแบบเราเดินนะจากชั้น 4 มันก็จะเดินขึ้นไปถึงชั้น 5 เลยนะครับ จะเชื่อมต่อระหว่างแบบชั้น 4 ชั้น 5 เลยเนี่ยสวยมากอ่ะ คือเวลาเราเห็นเนาะกับกล้องถ่ายมันก็จะแบบ อาจจะไม่เท่ากันนะตาคนมันก็มองสีได้เยอะกว่าอยู่แล้วเนาะ จะมืดๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่า บรรยากาศ เขาทำให้มันมืดเข้าไว้ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนเลยอย่าเพิ่งตกหนักนะฮะ อย่าเพิ่งตกหนักนะฮะขอแบบ เดินดูก่อน นี่นะ สวยงาม สวน แล้วต้นไม้คือเขาทำแบบเหมือนว่าต้นไม้นี้โตมานานแล้วอ่ะ คือแบบต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ มาดูน้ำตกนะครับ นี่ สวนดุสิตอรุณ ฝนก็เริ่มมา ก็คือจะมีแบบอาคารสำนักงานแล้วก็จะมีโรงแรมนะครับโรงแรมดุสิตธานี เดี๋ยวเราแบบไปเดิน ทางฝั่งด้านนี้ดูก่อนนะ ว่า เขามีอะไรยังไงบ้างนะ ปะ อุ้ยสวยจังนะ วิว ต้นไม้ นี่มาแบบมากลางคืนอย่างนี้ก็ดีเนาะ สวยดีอ่ะ คือพูดกับทุกคนไว้แล้วว่าแบบเดี๋ยวพามากลางคืนพามากลางคืนครั้งแรกก็มากลางวันวันเปิดครั้งที่สองก็มากลางวัน ฝนตกครั้งสามมากลางพอมากลางคืนปุ๊บฝนตก <laughs> โอ้ชีวิตนี้ผูกพันกับฝนจริงเนาะ ทำอะไรฝนก็ตก นี่ อุ้ยรถไฟฟ้ามา เห็นปะ เออเหอ รถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟฟ้าจากอันนั้นจากราชดำรินะฮะน่าจะเป็นราชดำริมา Silom ว้าสวยงามตามท้องเรื่อง นี่เลย ขึ้นสามารถเดินขึ้นไปชั้นบน ไปถ่ายรูปได้ สวยจริงสวยจริงสวยจัง สวยแบบ สวย เนี่ย นี่คือเราเดินขึ้นมาหนึ่งชั้น เราเดินขึ้นมาแล้วข้างบนนู่นเราต้องขึ้นไปด้านบนนู้นอีก นะสวยเนาะ มีแต่คำว่าสวยแหละ สวย เพราะมันสวยไงดู คือจริงๆอ่ะฟ้ามันจะแบบมืดไปหมดนะแต่ว่ากล้องมันก็อาจจะแบบมีการปรับแสงอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบฟ้ามีสว่างบ้างมีมืดบ้างแต่ว่าของจริงคือมันก็มืดแล้วพอมันข้างหลังมันมืดหมดเงี้ยแล้วแบบแสงไฟมันระยิบระยับมันก็จะสวยมากเลยทุกคน ดูบรรยากาศซะก่อน ไป เดี๋ยวเราเดินจากตรงนี้ไปตรงนี้เป็นรังนกนี่เขามีรังนกอยู่ข้างบนแต่ว่าไม่เห็นหรอกมืด <laughs> มันมืด มีรังนก เดี๋ยวขอเดินกัน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไป เดินต่อเนื่อง นี่ว่าเขา มันเริ่มแบบได้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้หนักมากก็ยังเดินได้เรื่อยๆนะฮะ อันนี้คือเดินลัดขึ้นไปชั้นบนได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ เห็นไหม คือแบบมันจะเป็นสะพานเป็นบันไดเป็นทางไม้อย่างเงี้ยนะฮะ ยาวๆเราสามารถมาเดินถ่ายรูปมาเดินเล่นได้ในวันฝนไม่ตก นี่จุดเชื่อมต่อกับชั้น 5นะครับ ถ้าใครอยู่ชั้น 5 ก็เดินออกมาได้นะอยู่ชั้น 4 ก็ได้ก็คือเดินไประหว่างชั้น 4 ชั้น 5นะเนี่ยชั้น 5 ชั้นสูงสุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบน ดูบรรยากาศ ต้นไม้ ร่มเรามีนะแต่ว่าเรายังไม่กาง มันยังไม่แรงมาก สวยดี น้ำตก เขาทำน้ำตกสวยเนาะ บรรยากาศ ตอนกลางคืน เดินต่อเดินต่อ ด้านนี้มีปลานะ ในน้ำมีปลานะ ในน้ำมีปลานะ ในน้ำมีข้าว มีเราในเรามีไก่ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวในเรามีไก่นะฮะ โอ้ เดี๋ยวลองเดินดูตรงนี้นี่ไงตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับก็คือจะเป็นแบบเขาเรียกว่ารังนก ก็คือเหมือนแบบว่าทำเป็นซุ้มแบบวงกลมอยู่ด้านบนคล้ายๆรังนกอะไรเงี้ยนะดูที่ฝนตกพื้นเปียกหมดแล้วนะ นี่ ได้วิวแบบวิวทิวทัศน์ ขอแบบ เดินไปทางนี้ดีกว่า เดินขึ้นเราไปเดินดูข้างบนเราไปข้างบนเนี่ยแล้วก็แบบมันจะได้เห็นมุมมองทั้งหมดนะก่อนที่ฝนจะตกหนักไปกว่านี้ มาวันไหนก็ไม่มามาวันฝนตก เราโทษตัวเองไม่ได้ถ้าเราโทษตัวเองคือเราก็จะผิดไง ตกวันไหนก็ไม่ตกตกวันที่มานี่ <laughs> โทษฝน <laughs> เฮ้ยนี่มีแบบร้านแบบ ของกินอ่ะ อ๋อ มันเป็นแบบร้านของกินร้านกาแฟ เฮ้ย เห็นปะ นี่ แล้วก็ขึ้นไปชั้นบนได้ บรรยากาศอุ้ยมีแบบว่าร้านของกิน สวยงาม ไปเดี๋ยวลองเดิน อันนี้คือเพิ่งน่าจะเพิ่งมาเปิดนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เห็นเนี่ยร้านค้า เพิ่งมา นี่ ชั้นบน ไปเดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงนะฮะ ไปดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้กัน เขามีแบบว่า เป๊ะมากเลยเขามีแบบไม้ถ่ายรูปมีคลิปหนีบมีอะไรเงี้ยแล้วก็ติดตามรั้วตามอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดิน feel แบบเดินถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเจ๋งเนาะ ได้ เราต้องขึ้นไปข้างบนนู่น มันจะได้เห็นวิวทั้งหมด ว้าว สวยไหม ทุกคนสวยไหม สวยเนาะ ใครไม่สวยก็ช่าง <laughs> พูดเองว่าสวยก็สวย ของมันสวยมันก็สวยจบ เดินเอาเราต้อง เอาเดินทางนี้อีก เอาเดินทุกมุม เดินทุกสะพานที่เขาให้เดิน นี่ตรงนี้ก็จะมีแบบน้ำตกในน้ำตกก็จะไหลลงมา แล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงฝั่งด้านนู้นด้วยนะครับ สวยดี ว้าว ตรงนี้ก็สวยมากเลยคือของจริงอ่ะเอาทุกคนคือของจริงมันสวยนะ คือ บางทีแบบว่า พอเราเห็นในวิดีโอบางทีมันอาจจะมืดมันอาจจะแบบแต่พอเรามาด้วยตนเองอะไรเงี้ยนะ เรามาเดินดูอย่างเงี้ยมันก็จะสวยมากแสงอะไรมันได้พอดี สายตา ว้าย ตอนนี้ฝนตก เดี๋ยวเดินต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนู้นเลยเนี่ยชั้นสูงๆเลย หวังว่าเดี๋ยวเราจะ อาจจะ <laughs> ทำให้มันสว่างขึ้นสักหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้อยู่มั้ง นี่ไงน้ำพุ โอ้ ความเป็นแบบน้ำพุ ความไฟ ความสวยความเป๊ะเนาะ เอาสิเอาสิ น้ำพุน้ำพุ ตอนนี้ก็คือเขาก็จะเปิดถึงเวลาแบบเปิดห้างอะนะน่าจะประมาณ 4 ทุ่มไหม ทุกคน <laughs> ดูเวลาเปิดปิดห้างนะใครจะมาก็คือเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณแบบเกือบทุ่มหนึ่งนะ มันก็ยัง เดินได้อยู่ อันนี้คือ ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับเราต้องลงไปด้านล่าง อีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราขึ้นด้านบน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวิวจากด้านบนเป็นยังไงบ้างนะครับ สวยไหม ไม่น่าเชื่อนะว่าแบบ นี่คืออยู่ บนชั้น6ชั้น7แล้วนะ อยู่บนตึกนะอยู่บนตึก 6-7 ชั้นแล้วนะไม่ได้อยู่พื้นดิน คนก็เก่งเนาะ สามารถเอาสวน ใหญ่ๆมาอยู่บนตึกสูงๆได้ ดู นี่เดินต่อ ว้าว คือปกติมากลางวันไง มันก็จะแบบ feel บรรยากาศกลางวันธรรมดาพอมากลางคืนปุ๊บ มันให้อารมณ์รีสอร์ทอะเหมือนรีสอร์ทที่แบบว่ากลางคืนแล้วก็มีสวนแล้วก็เปิดไฟอะไรเงี้ย เวลาเราไปเที่ยวแล้วก็ได้นอนพักรีสอร์ทอะไรเงี้ยมันก็จะอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่ค่อยได้นอนหรอกส่วนมากนอนโรงแรม500 300 500 300ไม่ได้นอนโรงแรมแพงหรอกช่วงหลังอะ งบประมาณไม่เพียงพอ ว้าวนี่ไง ดูมุมนี้ มันก็จะเห็นเป็นจุดๆๆเนาะ <laughs> เพราะว่าไฟมันเป็นแบบนี้ไง ไฟเขาไม่ได้แบบเปิดสว่างไง เนี่ยมันเป็นไฟแบบเป็นโคมเป็นจุดๆๆๆมันก็เลยเห็นไฟเป็นแบบเป็นวงๆอ๋อนี่ไงจุดนี้เขาจะเป็นแบบจุด ชมวิวทิวทัศน์ทั้งหมด นี่ วิวทิวทัศน์ ของจริงมันสวยนะทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าแบบเวลาถ่ายออกมาแล้วมันจะสวยเท่าที่ตาเราเห็นหรือเปล่า แต่ตอนนี้หัวเริ่มเปียกแล้วศีรษะ เริ่มเปียกแล้วเพราะว่า อยู่นาน <laughs> สวยนะดูดิดูไฟ แสงไฟ ประมาณนี้เนี่ยเดินไปก็คือสุดทางนั้นแล้วก็ขึ้นไปอีก เราขึ้นไป เรามาแล้วเราก็ต้องขึ้นให้มันสุด ทาง ไหนดูซิกลางคืนนะกลางคืนคนเยอะอยู่นะเนี่ยคนยังเดินกันเต็มเลยถ้าฝนไม่ตกก็จะเยอะกว่านี้อีกนะ ว้าวแล้วตึกสูงมากดู <laughs> บรรยากาศ ดูตรงนั้นคือที่เราเดินผ่านมา เล็กๆตรงนั้น <laughs> อยู่ล่างด้านล่างนู้นเล็กๆไง เห็นนะ ตรงนั้นคือสวนลุม สวนลุมก็น่าจะยังมีคนวิ่งอยู่นะออกกำลังกาย ไปเดินขึ้นไปแล้วคือข้างบนเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่นะยังสร้างไม่เสร็จนะที่เห็นอยู่เนี่ยคือกำลังสร้างอยู่รู้สึกว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมมา คือฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้จะเป็นอาคารโรงแรมดุสิตธานีนะฮะอันนี้น่าจะเป็น คอนโดแล้วก็อันนี้คืออาคารสำนักงาน เขาก็จะรวมกันอยู่นี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนดุสิตอรุณ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนี่ไง ตรงนี้คือจะมีแบบจุดที่ เขาทำขึ้นมาเพื่อแบบให้ เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ยึดเหนี่ยวจิตใจ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นท้าว สันตดุสิตนะฮะ กลางคืน ประมาณนี้แหละทุกคนดูเลยอุ้ยดูคอนโดดิ โอ้โหได้วิวทิวทัศน์สวยงาม สุดยอด ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค เดินย้อนกลับแล้วนะครับทุกคน สวยงาม ก็จะเป็นแบบ ได้ feel ประมาณนี้แหละ ใครมาก็จะได้แบบบรรยากาศแต่ว่าเอาจริงๆสวยมากเลยนะตึกเหล่านี้ เห็นไหม แสงมันสวยมาก เดินต่อเนื่องนี่ไง รังนกที่บอกแต่มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะก็จะเห็นแบบเล็กๆกลางวันกลางคืนมันคนละ feel เนี่ยเราไปตรงนี้ได้เราออกตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบชั้น น่าจะชั้น5แต่มีแบบร้านของกินแล้วอะ เมื่อก่อนไม่มี ตอนนี้มีของกินเฉย เป๊ะเลย เป๊ะมาก ไปเดี๋ยวเราลงต่อเราลงไปชั้นล่างต่อ ลงตรงนี้ปะ ลงตรงนี้ดีกว่าเพราะนี่ไงเขาไปลงชั้น5ตรงนี้ได้แต่ว่าเราจะลงตรงนี้ ปั๊บปั๊บ แล้วก็เดี๋ยว ลงจากนี้ก็น่าจะกลับแล้วล่ะทุกคนเพราะมันไม่มีอะไรแล้ว ลงตัดมาเลยไม่ต้องเดินอ้อมค้อม แล้วก็เดินลง วิวสวยงาม ใครมีโอกาสมากรุงเทพมหานครนะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะใครที่แบบว่ามีโอกาสมากรุงเทพก็อาจจะ plan ตรงนี้ไว้สัก ที่หนึ่งเนาะอาจจะครึ่งวันก็ได้ไม่ถึงครึ่งวันก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการเลยแบบเดินไม่จบไม่สิ้นขนาดนั้นเนาะห้างก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็แบบเผื่อเรามาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็ plan ไว้สักหลายๆชั่วโมงแล้วกันคืออย่างน้อยก็มาแล้วกันเพราะว่ามันก็สวยเนาะ อาจจะแบบถ้าใคร พัก อาจจะพักอยู่แถว Silom อะไรเงี้ยพักแบบ ใกล้ๆ Silom นี่ก็สามารถที่จะ มากลางวันนะแล้วก็แนะนำให้มากลางคืนด้วยอุ้ย มันแบบ หมุนๆมาคือควรจะมาทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเพราะมันได้คนละ feel ในมุมนี้สวยมากเลยอะ เนี่ยมุมเนี้ย ไป เดินย้อนกลับนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ย้อนกลับ ก็ กลับแล้วกลับแล้ว บรรยากาศ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดเป็นแบบ จุดไฮไลท์หนึ่งเลยนะที่คนจะมาถ่ายรูปกันนะตอนกลางคืนเนี่ยเห็นไหม มันก็ถ่ายรูปสวย สวนดุสิตอรุณ สวยจริง มันได้ คือมันสวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า วิวข้างหน้ามันเป็นพื้นที่โปร่งเพราะว่าข้างหน้าคือสวน ลุมพินีลืมสวนลุมพินีเห็นไหมเพราะมันเป็นสวนลุมพินีกว้างๆเนี่ยคือแบบต้นไม้มันจะเตี้ยแล้วมันก็เลยเห็นวิวไกลพอเห็นวิวไกลๆก็จะเห็นตึกไกลๆเนี่ยสวยๆเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ ก็เห็นวิวรถไฟฟ้านี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปทางนี้ อันนี้คือทางที่เราเดินมาทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเราไปทางนี้แหละ แล้วก็เดินเข้าไปใน ห้างนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในห้าง ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับ ถ้าใครแบบ มีเวลาว่างๆก็มาเที่ยวนะฮะ เราเดินเล่นนี่จบแล้ว หมด เดี๋ยวขอไปเดินแบบ เดินเล่นด้านในก่อน ว้าว ดุสิตนี่ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย ไปเดินเล่นห้างก่อน